สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูค่ะ ในช่วงของปี 2565 นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ 2 ปีที่ผ่านมาเราเจอสถานการณ์โควิด ซึ่งทำให้ทุกๆท่านนะคะ มีความเดือดร้อนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถรายจ่ายต่างๆ หรือแม้กระทั่งธุรกิจการงานบางท่านก็อาจจะโดนปิดโดนยกเลิกไปนะคะ ทุกท่านเดือดร้อนไปหมดเลยค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านก็อยากจะทราบว่าดวงของท่านผู้ชมในปี 2565 นั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับดวงของท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนั้นนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ จะเห็นว่านะคะในคลิปนี้นะคะจะมีเงื่อนของเวลา และก็มีช่วงของเวลาที่ดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายราศีนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมก็อาจจะต้องเอากระดาษดินสอมาจดนะคะ เพื่อความจดจำว่าช่วงไหนบ้างที่จะเกิดเหตุการณ์อะไร หรือบางท่านอาจจะกลับมาดูย้อน วิดีโอคลิปนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายสลับไปสลับมากลับไปกลับมานะคะ ก็เป็นการ ยากที่จะจดจำเช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จิราก็จะพยายามนะคะอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจมากที่สุดนะคะ เอาละค่ะเราก็จะมาพูดถึงชาวราศีธนูเลยนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะเป็นภพการเงินของชาวราศีธนูนะคะ มีดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะ มาอยู่ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 นะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้ถึง 2 ปีครึ่งเลยนะคะ ก็หมายความว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 ไปจนถึงต้นปี 66 นั้น การเงินของชาวราศีธนูนะคะ มีเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะคะ เข้ามาเรื่อยๆ แต่เป็นการเข้ามาแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ถ้าชาวราศีธนูนะคะ มีการบริหารการเงินไปในตรงจุดนี้ไปในทางที่ดีก็หมายความว่าอย่าเอาเงินไปลงทุนในสิ่งที่ผิดประเภท หรืออาจจะให้ใครหยิบยืมเงินไป การเงินท่านก็จะไม่มีปัญหาค่ะ นอกจากว่าท่านจะเอาไปตรงจุดที่จิราบอกไปนะคะ ก็อาจจะมีปัญหากับท่านอย่างแน่นอนอย่างไรก็ คลิปนี้ก็เป็นการเตือนใจท่านนะคะ ก็บริหารการเงินให้ดีๆค่ะ และในช่วงของเดือนตุลาคมนี้มีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ โคจรลงมาอยู่ในภพการเงินนะคะ ดาวดวงนี้เขาโคจรผิดปกติค่ะ ถอยหลังเข้ามาอยู่ในภพการเงินในช่วงของ 1 เดือนกว่าๆก็คือในเดือนตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีธนูมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนอาทิเช่นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การจ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ หรือบางท่านอาจจะมีการอุปการะคุณ ญาติผู้ใหญ่นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะต้องจ่ายเงินเลี้ยงดูท่านนั่นเองค่ะแต่ถ้าดวงของท่านใดนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เด่นนะคะก็คือเรื่องบ้านเรื่องรถเด่นท่านก็มีเกณฑ์จะซื้อบ้านซื้อรถเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็หมายถึงว่าเห็นมีการจ่ายเงินออกไปนั่นเองค่ะแต่ดาวดวงนี้นะคะพอหลังจากวันที่9พฤศจิกายนปี64นี้เป็นต้นไปนะคะดาวดวงนี้ก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในภพพี่น้องญาติพี่น้องหรือสังคมคนรอบข้างของชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่8เมษายนปี65ก็หมายความว่านะคะช่วงนี้นะคะชาวราศีธนูอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางหรือมีเกณฑ์การเจรจาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะ มากขึ้น หรือบางท่านนะคะที่ผ่านมาจะมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถก็อาจจะมีการเจรจาเกี่ยวกับกลุ่มไฟแนนซ์เกี่ยวกับกลุ่มธนาคารอะไรทำนองนี้นะคะ และหลังจากวันที่8เมษายนปี65นั้นก็หมายถึงว่าวันที่9เมษายนปี65เป็นต้นไปดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะโคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีในเรื่องบ้านเรื่องรถและเรื่องญาติพี่น้อง ก็หมายความว่า1ปีเต็มๆเลยนะคะชาวราศีธนูมีเกณฑ์ค่ะหลังจากวันที่9เมษายนปี65เป็นต้นไปท่านมีเกณฑ์นะคะก็คือ ท่านใดที่อาจจะผ่อนรถผ่อนบ้านก็ตอนนั้นมีเกณฑ์ว่าโอเคทุกอย่างเป็นไทยแล้วนะทุกอย่างเป็นของเราแล้วนะคะหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่เข้ามาช่วงระยะเวลาหลังจากวันที่9เมษายนปี65เป็นต้นไปเช่นเดียวกันค่ะเพราะดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ12ปีเข้าถึงมาตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่าชาวราศีธนูมีความมั่นคงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์และยวดยานพาหนะค่ะ จากตรงนี้เองนะคะ มุมนี้ก็จะมาเล็งเกี่ยวกับเรื่องการงานของชาวราศีธนูนะคะก็จะส่งผลดีนะคะเมื่อดาวพระพฤหัสโคจรมาเป็นเกษตรในภพของอสังหาริมทรัพย์และยวดยานพาหนะก็จะมาเล็งที่ภพการงานส่งผลให้การงานก็มีความมั่นคงเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงของปี 65 นี้นะคะไม่ว่าเรื่องการงานหรืออสังหาริมทรัพย์ของชาวราศีธนูเป็นผลดีนะคะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็มาดูตรงจุดนี้นะคะมีดาวมฤตยูมาอยู่ในภพปุตตะภพปุตตะก็หมายถึงภพของลูกนะคะหรือบริวารหรืออาจจะหมายถึงรวมบางท่านมีธุรกิจใหม่เข้ามา ก็เป็นไปได้ค่ะ เมื่อดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกนั่นเอง และทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านว่าในภพของลูกนั้นโคจรไปได้ดีหรือเปล่า บางท่านนะคะ ลูกอาจจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ แล้วก็พอดาวดวงนี้ออกไปก็จบพอดีอะไรทำนองนี้นะคะ หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็การเรียนแบบออนไลน์นั่นเองนะคะ แต่ในจุดตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ เข้ามาอยู่ตรงจุดนี้ในวันที่ 1 เมษายนปี 65 ดาวดวงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาอยู่ตรงจุดพบลูก ก็หมายความว่าภายในครอบครัวของท่านนะคะ ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลูกบางท่านก็อาจจะต้องไปเรียนที่อื่น หรือบางท่านอาจจะต้องไป เข้าโรงเรียนประจำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะหมายถึงเรื่องลูกนั่นเองค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าบางท่านมีลูกที่โตแล้วหรือไม่มีลูกหรือบุตรหลานนะคะ ก็อาจจะหมายถึงมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือธุรกิจใหม่ๆของท่านเกิดขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ จิราอยากจะแนะนำชาวราศีธนูนะคะ ถ้าถึงช่วงนั้นนะคะ ดาวดวงนี้มาจาก เรื่องของสหัชชะถูกไหมคะ สหัชชะก็หมายถึงการเดินทางระยะสั้นๆ หรือเกี่ยวกับคนจำนวนมากๆ ก็หมายความว่าเมื่อดาวพระราหูดวงนี้นะคะ โคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะตรงจุดนี้ ก็หมายถึงธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้น ท่านชาวราศีธนูลองเอางานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเข้ามาพิจารณานะคะ ช่วงนั้นนะคะ การท่องเที่ยวจะเป็นผลดีสำหรับชาวราศีธนูเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงดาวที่ใหญ่ๆนะคะ ที่โคจรแล้วก็ดวงดาวต่างๆเหล่านี้4ดวงนี้นะคะ ก็มีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์เรามากๆเลยค่ะ เพราะเขาอยู่ตรงไหนนะคะเขาอยู่นาน ถ้าดีก็ดีนาน ถ้าแย่ก็แย่นานๆนะคะ แต่ดวงดาวที่เล็กๆ อย่างเช่นดาวพระอังคารดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์อะไรนี้นะคะ จะมีการโคจรเปลี่ยนไปทุกๆ1เดือนหรือ1เดือนครึ่ง จีราก็จะมาอัปเดตดวงในรายเดือนให้ของปี 2565 นะคะ ไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้นะคะ อย่างไรให้รู้ลักษณะกว้างๆของปี 65 ว่าเป็นเช่นไรนะคะ จะได้รู้ว่าถ้าท่านใดนะคะ มีเรื่องธุรกิจเข้ามา เราก็อ้อธุรกิจที่เขาพยากรณ์ไปมันเข้ามาแล้วนะ เราก็อาจจะจับตรงนั้นขึ้นมาเป็นประโยชน์สำหรับท่านนั่นเองนะคะ จากการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ จิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็นำไปปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ